เนี่ยเขาเรียกว่ามุกไฟเจ้าค่ะ อันนี้เป็นที่กาลสังที่ว่าถอดถอนปัดเป่า ดับล้าง
โยมเต้ยต้องเล่นรุ่นนี้แล้ว
อัปมงคลถอดถอนขับไล่คุณไสยมนต์ดำกาลสังที่รุ่นนี้ก็เป็นงานเงินแท้แล้วก็ลงยาเจ้าค่ะ
นี่โยมเต้ย อืม
25,000
อ๋อ
โยมเต้ยต้องเล่นรุ่นนี้แล้ว
<laughs>
ยิ่งกว่าพระสมเด็จอีกเนี่ย
สวย
ค่ะเป็นกาลสังค่ะ
สวยสวยสวย
กาว
พระการละสัง
อืม
กาลสังสังเป็นร้อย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 ปีค่ะ ถึงจะมีสีแบบนี้เพราะ
อ๋อ
อืม
ปกติสีของท่านจะเป็นแบบนี้
ขาวเนาะ
ถูกทับถมโคลนใต้ท้องทะเลนานหลายร้อยปีเจ้าค่ะ
อืม
อืม
เลยกลายเป็นสีตามที่
อ๋อ
ดินโคลนในที่ทะเลนั้นๆเจ้าค่ะ
อ๋อซึมเข้าไป
อืม
ซึมเข้าไปก็ดูดกลืนกลืนความเป็น
อืม
พลังแห่งมหาสมุทร
อันนี้ทางก
อืมเป็นสี
นะคะ
มุกด้วยดิ
แปลกอ่ะ
แปด
นี่
เป็น
นี่โยมนี่
อันนี้สีเขาเป็นสีเขาเองเลยเหรอคะ
เป็นสีของสังกาลสังเองค่ะ
โอ้
อืม
อ๋อเขาเรียกกาลสัง
ค่ะ
อ๋อเขาเรียกว่า
กาลสังของเขาเป็นสังที่อยู่กาลเวลา
เออ
หลายร้อยปีจึง
อ๋อ
อืมการะสังกา
มีชื่อว่ากาลสัง
กาลสัง
ระการะอืมการะ
กาลสัง
การละสัง
เป็นสังที่โอ้เราก็เพิ่งเคยเห็นเพราะสังทั่วไปนะคะเราก็จะเห็นเป็นสีขาว
สังการเวลาค่ะ ในเรื่องเทวฤทธิ์ก็เข้มขลังกว่าปกติ
ครั้ง
ค่ะ มีพลังใช่ไหมเจ้าคะ
อันนู้นที่โยมให้อาตมาจับมีพลังอันเนี้ย
อืม สีน้ำตาลนะพี่นะพระอาจารย์
สีน้ำตาล ถ้ามากๆก็เป็นสีดำ
การเวลาเกี่ยวกับการเวลา
ที่ท่านเจ้าวาดว่ามีพลังขอนี้ค่ะ
ใช่
เออ
ยิ่งมีคดค่ะ อันนี้ขนลุก โยมจับแล้วขนลุก มีคดเนี่ยค่ะ
อืม
คดเขาเรียกว่าเป็นมหาอุดนะคะ
อ๋อ
มีความทรัพย์ล้มเงินล้นเทวฤทธิ์ล้นมาก เขาเรียกว่าคดสังนะคะ
โอ้โห
ใช่ค่ะ มีความเป็นมหาอุด ถ้าเป็นภาษาแบบเราชาวพุทธเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ไม่ได้มีทุกขอนค่ะ อันนี้เขาเรียกว่ามหาอุดนะคะ
เบานะ
5,000ในกลุ่มสังเลี่ยมที่ทรงเครื่อง
สวยสวยสวย
อันนี้เบาสุด ค่ะ พาราเบาสุดแล้วก็กลุ่มสังทรงเครื่องเต็มก็จะเป็นรุ่นนี้เจ้าค่ะ
อืม
สังรดน้ำมงคล
ใสนะ
ส่วนมากคู่บ่าวสาวที่เริ่มจะเริ่มต้นเป็นขอนนี้เจ้าค่ะ
อืม
ทรงเครื่องแล้วสวยงาม แล้วพอหลังรถในงานมงคลสมรสแล้วก็เก็บไว้เป็นสังประจำตระกูลเจ้าค่ะ แล้วก็ยังเป็น
อืม
สืบทอดให้กับลูกหลานเหลนหลนสืบไปเจ้าค่ะ เพราะว่าสังเนี่ยมีฤทธิ์ไม่เสื่อมคลาย เจ้าค่ะ เป็นทองเหลืองเจ้าค่ะ
นี่ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่เจ้าค่ะ เป็นกาลสังเหมือนกัน แต่เป็นสังราหูนะคะ เป็นสังราหู เป็นสังมงคล อันนี้ก็จะ
เป็นสิ่งที่หายากนะคะเขาก็เอามาให้เราชมกันนะคะ
ใช่ สร้อยมุกด้วยมีสร้อยมุก
ใช่ค่ะ
สร้อยเป็นมุกแกนมุกไฟเจ้าค่ะ
อันนี้ก็เป็นสร้อยมุกนะคะ สวยมากค่ะสวยมากจริงๆ
ใช่ ครับ ครับ แล้วเขาไปทานข้าว มันเพราะปกติพิพิธภัณฑ์ทั่วไปอะอย่างมากก็300 คนแต่เราไว้600 คน ใช่ครับ
ร่างสองมาแล้วร่างสองมาแล้ว วิญญาณสิงแล้ว
วันนี้อาร์มเลยมาเห็นโจ้ร่างสอง
พอดีเลย
พอดีมาเห็นโจ้ ไม่ได้ อันนี้เนี่ยพอ
เหมือนเกิดใหม่อะ
ยกขึ้นรถแล้วก็
เช้าเหมือนเกิด
เพื่อนเป็น
ครับ
เพื่อนน็อกไปเลยเพราะว่าเส้นเลือดหัวใจมัน ขาดไปส่วน ขาดไปส่วนนึงแล้วก็วันนั้นวันแผ่นดินไหว ที่นู่นก็ไม่มีห้องที่ไป
ใช่ใช่ ก็ยังโชคดี
โชคดีรอด ถ้า คนในบ้านเขาเห็น ก็เลยรีบแต่ว่ากว่า
รีบพาไปเลย
แล้วดัง
เป่านี่ไม่ต้องออกแรงมากโยมนะ
ค่ะก็เรื่อยๆเรา
เป่าธรรมดาเนี่ยนะ
ถ้าขอนใหญ่เนี่ยไม่ต้องออกแรงมากถ้าขอนเล็กบางทีต้องอัด
โอ้มีตัวเล็ก
ตัวกลม
ไปทานก่อนครับเดี๋ยวท่าน
ไปค่ะไปค่ะ
จะได้ไปส่งท่าน
ไป